สวัสดีนะครับ มาดู ที่เทหน่อย อู้อย่าบอกว่าให้เข้าไปเทนู่น อ๋อ ไปยังไงเนาะวันนี้ แคบเลยนี่ โอ้จะเข้าได้บ่ นอนไหมดูทางก่อน <laughs> ตาจ่ายกันน้องเนาะบ่
ចាក់ទៅនេះលើใหญ่ก็ต้อง
จะเธอเพลาตัวสั้นเจ้
បាទ
จะเธอเพลาตัวสั้น
បាទចាក់ទៅរត់ណាចូលយ៉ាក្នុងឲ្យចូលបនផ្សេងទៀត
อ๋อบัดแต่นี่บัดเธอเพลาสั้นเนาะ
ចូលតែពី បាទបាទបាទ
ทางแคบมาก นี่ครับได้ไปเทข้างในนู่นครับโอ้โหจะเข้าไปได้บ่เนี่ย โอ้ อันตรายพอสมควร แต่ว่าเหมือนมีรถเคยเข้ามาอยู่นะ บัด อู้ หลุมเยอะเลยเนี่ย ต้องทำทางมาเรื่อยๆครับ มา เทตรงนี้แหละก่อน ไหนอะ มา โอ้ไม่ได้แล้วไปหน้าก่อน เบี่ยงมานี่หน่อย ขยับมานี่ขยับมานี่หน่อย ไปหน้าก่อนไปหน้าก่อน ไปหน้าอีก โอ้มาก็ติดอยู่ตรงนี้เลย เออ เอาหัก มา โอ้ย พุ่งมาเลยพุ่งมาเลย เดี๋ยว ดูทางก่อนดิ โอ้ มุมบานเต้ เทก่อน เทเลย เดี๋ยว วางก่อนวางก่อน วางเบาๆหน่อย ขยับไปหน้าก่อนมาเทตรงนี้ เดี๋ยวออกไม่ได้ เอา พอ เดี๋ยวเทเสร็จออกไม่ได้อีก ถอยโยกก่อนถอยโยกก่อน ต้องมาเทร่องเดิมนี่แหละ เอก ยก อันนี้ดินแห้งอยู่ อู้ใส่มาเยอะด้วยแล้วนี่ วางก่อนสายไฟ วางนิดนึง วางนิดนึง พอไปหน้าก่อน ไปอีก วาง สายไฟ ไปเลย เอาดินนี้มาปูน่าจะไปได้อยู่มั้งนี่ เดี๋ยวรอชมคันต่อไป จะรอดไหมเนาะ ใส่ดินมาเยอะด้วย โอ้ตอนนี้ ตาเริ่มจะเกะกะแล้ว ต้นยูคา เอ๊ะทำไมรถไม่มี ไม่เห็นมาเลย รอนานแล้วเนี่ย นั่นแหละ อันไหนเกะกะออกโลด อีกตัวหนึ่งอ่ะ นั่นละ ตาบอกเกะกะเอาออกให้หมด เอ๊ะเดี๋ยวดำ หายหมดเลย ตารอตั้งนานแล้วเนี่ย สงสัยไม่มีใครรู้หรือเปล่า ว่ามาเทตรงนี้ ตาเสาไฟฟ้าเด้อ โอ้มาแล้วมาแล้วมา
<laughs>
จะรอดไหมเนี่ย อาตูดไป ตามมันเทว มันเทวเตร โอ้ไปเรื่อยๆ โอ้ โอ้ย ไม่ไปหน้าก่อน โอ้ยกินตัวมุแต่ เนี่ยมันติดตรงเนี้ย ตรงนี้มันเปียกเหรอ มันดินเปียกเหรอ โอ้อยู่เลยครับ โอ้ยกิจะครึ่งหนึ่งก่อนไหม เทครึ่งหนึ่งก่อนเนาะ เดี๋ยว ตาเทครึ่งหนึ่งเด้อ ไม่งั้นไปไม่ถึงสักที วาง มาหน้าเลย โอ้มันไม่มาเลยเหรอ ยกยกยก <laughs> ยกเลย ฮะ เต็มโต๊ะเต้ จะมาด้วยจ้ะ โอ้ ทำยังไงจะไปได้แล้วนี่ เนี่ยมันมามันก็ยุบอยู่ตรงนี้เลย อ้าวใส่เกียร์ไปเลย เด็ดเด็ดเด็ด ใส่เกียร์นำ ว้าไม่ไปเลยเหรอ วางวางวาง อ้าวเด่นดูเด่นดู ไม่ไปเลย นิ่งเลย เดี๋ยวรถไถมาดันนู่นมาแล้ว ใส่มาเยอะด้วยครับ
เมียนโอย
พัด
รถไถปลาลอย
เดี๋ยวไฟดันเลย วางวางวาง ดันน่าจะมาอยู่มั้ง เตรไดเซอร์มั้งนี่ฮะ
ដែលចាក់អានេះទៅមកចាក់មកនិយាយណាចាក់មកទៅរត់មករត់រែងខាងនេះរត់រែង បានអាមួយមួយ
โอ้เดี๋ยว รถไถยังไม่มีแรงหรอก
ไทยแกเลย
เดี๋ยวให้รถไถดันตรงนี้ จ้าอันแรง วาง ไม้ ไม่ไหวแล้วไม้นี้ผุ ดินจะหมดแล้วดันน่าจะไปอยู่ดิ ดินมันหมดแล้วมั้ง
ได้เลยดัน
วางก่อน ดินหมดยัง โอ้เหลือดิเต็มเลย โอ้ เอายัง <laughs> เดี๋ยวหาที่ ตั้งล้อรถไถก่อน มันไม่มีแรงเอา ล้อมันเล็กด้วย ดันเลยเอาใส่เกียร์ใส่เกียร์ โอ้มันไม่ขยับเลยเอามันนิ่งเลยเนี่ย เอา <laughs> ดีได้ล้อลอยแล้วก็เอาดินหนุนดีกว่ามั้ง
อยู่ในไกลได้จ้ะ
ดีได้ล้อมันลอยก่อน มันติดกระโปรงไงมันเลยไม่ไป เออเกือบแล้วเนี่ย
จะลอยเหรอลอยไป
FC เพียบเลยครับ ไหนไปช่วยเข็นรถหน่อยเร็ว
ด้านเลย ไปมี
ครับ
พอ ดีแต่ใส่ผานก็ได้จะไปแล้วมั้ง เอา แต่ว่าน่าจะลอยฝั่งนี้แหละ สายไฟเด้อ วางเลย วางเลย คันนี้โมโนเตรติด
อะไรก็เดิมก็เจ๊มาบ้านอะไรนู่นก็เดิมแล้วนู่นหอยยันอะไรนู่น
แต่ต้องขยับบุกได้ไหม
ไม่เอาไปด้านในนี่ได้เอาก็นู่นนู่นสัน
หน่อย โอ้ยเป็นนู่นซะเนาะ
นู่นนู่นสันด้านเสมอเพลานี่ก็ได้เล่นเลยสิ
อันนี้น่าจะตัวบาน มาคิวเดก้า จะรอดไหม ใส่ดินมีแต่เต็มกล่องครับ ถอยยาวซะด้วยสิ ไม่รู้จะไปติดอยู่ตรงไหนอีก โอ้โห เอาอยู่ครับ ถ้าเราไม่พุ่งไปไม่ได้เลย มันต้องพุ่งไปเลยอ่ะ นี่ เดี๋ยวเราถ่ายรูปก่อน ดู นี่อยู่ในดวงตะ <laughs> เดี๋ยวช่วยตะกอนดู
โอ้มันเข้า
ได้แล้ว เอาไทยมารูปหน่อย เดี๋ยวก่อนเด้อ ตาเกรดได้เตรดได้
ดักกระดาษกันเลย
เอาดินไปใส่หน่อย มันต้องพุ่งไปเลยถึงจะไปได้ นี่ถึงดินเดิมอีกแล้วเนี่ย ไม่ไปถึงนู่นสักทีหรอก ถึงดินเดิมอีกแล้วตา
ที่เก่าๆมัน ก็ลึกเหมือนเดิมตัวเนาะ
นี่ถึงดินเดิมอีกแล้ว นูไหนบ้านตกบ้านไอ้ โอ้ ที่เดิมอีกแล้ว
อะไร
ดอลไดจ้าเหย
จะเกรดมันเชื่อได้เลยอะไรตัวก็ตะพูด ดิมาน้อง บ้าน
เอาเดี๋ยวเราเจาะดินเปียกออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาดินแห้งใส่ อ๋อ ฮะ ดินนี้น่าจะไปได้ อย่าบอกว่ามีขี้ตมซ่อนอยู่ โอ้แห้งอยู่แห้งอยู่ ตอนนี้ก็เหลือปลาแว่นครับปลาแว่น ตัวรุย ตัวรุย ฮะ
ยังจะต้องรถ
<laughs> เดี๋ยว
ใจเย็น เดี๋ยวใจลง
ปูดินใหม่แล้วน่าจะไปได้อยู่ เอ๊สายลั่นเขาไปเทไหนกันหมดอ๋อสายลั่นนะ
ไปอยู่ ช่วงไอ้ป่า ซอยแรกอ่ะ
ไอ้เลยวัวควายมานะ
ครับ
เอาไปเทนู้นหมดเหรอ
ครับ
มาปลาแว่น กี่ร็อก โอ้จะไปไหวบ่ดิ ทางใหม่ด้วย เลยเลย เหยียบเหยียบ โอ้ไหว ยาวไปยาวไป โอ้ย มาไปตรงทางโน้นไม่ใช่ไปทางนี้ มาหน้าก่อน อ๋อเอาตรงไปเลย เอา อย่าไปอย่าไป เอาทางนี้ เดี๋ยว ได้ มาหน้าก่อน โอ้กำเลยบัดนี้
นี่มันแน่นๆนะ
เอ้เลย โอ้ กว่าจะไปถึงได้ก็ เดี๋ยวไปกับป๋าแว่นครับ โอ้
ไม่มีแอร์นี่ล่ะ
เอา ไม่มีแอร์
ไม่มีแอร์
ไม่มีแอร์ผมก็ไป ขับรถยังไงไม่มีแอร์เนี่ย
โอ้
ไม่ร้อนป่ะ
ร้อน
ถามได้
จะซ่อมพอดี กระบอกดำเสีย
โอ้
ซ่อมหมดไป10,000เลย
ก็เลย
หมดเงิน
หมดเงินซ่อมแอร์
ซ่อมแอร์
อันนี้รถใคร
ไหน
มีรถตาเลยบ่
ครับรถผมเอง
โอ้ มีพัดลมช่วยอยู่ด้วยนี่ ร้อนจัง
เป็นอาทิตย์แล้ว ซ่อม กระบอกดำหมดไป15,000
โอ้มันเป็นไร
มันขาตะกแตนมันงอเลยมัน
กระจกนี้เปิดได้ไหมตา
ได้ครับได้
โอ้เดี๋ยวเปิดเอาลมก่อนเนาะ ก็ยังชั่วหน่อย โอ้โห ตัวซอยนานี่ใช่ซอยนี้ โอ้ ทนมากเนี่ย แต่มาที่ไรเห็นใส่แต่เสื้อนี้เด้
หลายมีสองตัว
โอ้มีสองตัว ได้กี่เที่ยวแล้ว
วันถึง 10 เที่ยวพ่อ เมื่อเช้าไม่ได้งานเลย
เอ้าทำไมอ่ะ
ขุดอยู่คันเดียวเนาะ
เอ้าขุดคันไหน
คันเหลือง
เอาแล้วอีกคันหนึ่งอ่ะ
คันหนึ่ง เพิ่งไอ้สายไฮดรอลิกแตก
โอ้สายแตก
ใช่ครับ เลยเสียออดซื้อมาให้
อันนี้เครื่องเท่าไหร่ครับนี่ตาขับ
175
อ๋อ เราท้ายเคยขาดไหม
เคยครับเคย
โอ้ ขับรถมากี่ปีแล้วตาน่ะ
โอ้ย15 ปีแล้วคันนี้เนี่ยคู่
15 ปี
คู่ชีวิตใน15 ปีแล้วเนี่ย
โอ้
จนจะเกษียณแล้ว
โอ้ยังขับเก่งอยู่เนาะ อาชีพรถดำตลอดเลยป่ะ
ครับ
มีอาชีพอื่นไหม
ก็ อาชีพหลักก็ทำนาแหละอันนี้แค่อาชีพเสริม
โอ้
นี่เขาจะเข้าซอยนี่แหละ
อ๋อนี่นะ
ครับ ตรงที่กระสังสีขาวๆนั่นแหละ
ถึงว่าดิไม่มีรถไปนู่นเลย
สายลัดไปตรงนี้
ตาอยู่บ้านไหนอ่ะ
อยู่บ้านท่าม่วงติดบ้านบิงเท่าแก่ออด ห่างกันประมาณไม่ถึงกิโล
โอ้วิ่งกันตลอดเลย
ครับ วิ่งอยู่ด้วยกันหากินด้วยกันมา10 กว่าปีแล้ว
โอ้ ยาวนานมากเลย โอ้15 ปีโอ้ยฝีมือเก่งกาจ เคยพลาดไหมเคยพลาดไหม
ว่าพลาดไม่มีครับไม่มี
ไม่ค่อยพลาดหรอกเนาะ15 ปีเนี่ย แต่ว่าติดลมก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
ครับ อันนี้สุดวิสัยแล้ว
ติดลมขึ้นอยู่กับดินด้วยเนาะ
ครับ
ดินมันอ่อนเนาะ
ดินมันอ่อน
ไอเรารถเรามันหนักเนาะ
ครับ
บางคนว่าโอ้ยขับรถยังไงติดลม โอ้ยก็ดินมันไม่แน่นเนาะเนาะ
ลงไปบึบ มันจะอยู่ได้ยังไงดิน
เออเอา bye bye กับป๋าแว่นแล้วกันคลิปนี้สวัสดีครับ